ครั้งที่หนึ่ง ห้าห้าแปดห้าครั้งที่สอง ห้าห้าแปดห้าครั้งที่สามไม่มีหมายเลขไปต่อนะคะหมายเลขที่สี่คือสี่ห้าสองเก้าค่ะสี่ห้าสองเก้าครั้งที่หนึ่ง สี่ห้าสองเก้าครั้งที่สอง สี่ห้าสองเก้าไม่มีข้ามนะจ๊ะหมายเลขที่สี่ท่านถัดไปค่ะ ห้าห้าศูนย์เจ็ดค่ะห้าห้าศูนย์เจ็ดครั้งที่หนึ่ง ห้าห้าศูนย์เจ็ดครั้งที่สอง ห้าห้าศูนย์เจ็ดครั้งที่สามไม่มีหมายเลขต่อ
ขอบคุณความยินดีด้วยนะครับห้าศูนย์เจ็ดครับเป็นรางวัลตั๋วเครื่องบินไปกับภูเก็ตพร้อมที่พักจากบริษัทเฮียช้างเซอร์วิสนะครับส่วนรางวัลสุดท้ายในวันนี้ครับจะเป็นเครื่องเพนคิวครับ มูลค่า สามหมื่น บาทนะครับที่จะมามอบให้ครับจากบริษัท Lexus Innoheal ครับเป็นนวัตกรรมเครื่องเลเซอร์บรรเทาอาการปวดจากประเทศเกาหลีใต้นะครับจำนวนหนึ่งรางวัลเป็นรางวัลสุดท้ายในช่วงนี้นะครับเรียนเชิญอาจารย์จิตราชัยเกษมสุขนะครับ คณะกรรมการฝ่ายผู้ตัดสินกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพนะครับมามอบโชคและจับรางวัลในช่วงนี้ช่วงนี้ครับรถหมายเลขทะเบียนหนึ่งนหนูชอชิงแปดสองสามครับยี่ห้อเกียร์นะครับหนึ่งนหนูชอชิงแปดสองสามรบกวนท่านเลื่อนรถของท่านด่วนเลยนะครับขอบคุณมากครับ และคือรางวัลสุดท้ายในช่วงนี้ครับจากบริษัท Extra Inno ครับ ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเพนคิวเครื่องบรรเทาอาการปวดด้วยเทคโนโลยีเลเซอร์นะครับเราจะมอบให้กับผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านเป็นท่านสุดท้ายในศึกเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามมาตลอดทั้งฤดูกาลนี้ฤดูกาลหน้าครั้งที่ ยี่สิบ ในวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครับเราจะกลับมาพบกันใหม่แน่นอนครับการแข่งขันดุดันของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนั้นจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมสนุกกว่าเดิมติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกได้เลยครับ
เอาละค่ะผู้โชคดีนะคะแทนคิวได้แก่หมายเลขสี่แปดแปดศูนย์ค่ะสี่แปดแปดศูนย์ครั้งที่หนึ่ง สี่แปดแปดศูนย์ครั้งที่สอง สี่แปดแปดศูนย์ครั้งที่สามมีไหมคะไม่มีขออนุญาตข้ามก่อนค่ะ
รางวัลสุดท้ายจะเป็นของใครครับช่วงนี้ก่อนจะเข้าพิธีมอบรางวัลนะครับอีกสักครู่เดียว
ต่อเลยนะคะห้าหนึ่งสองเจ็ดค่ะห้าหนึ่งสองเจ็ดครั้งที่หนึ่ง ห้าหนึ่งสองเจ็ดครั้งที่สอง ห้าหนึ่งสองเจ็ดครั้งที่สามไม่มีต่อนะคะห้าศูนย์สองห้าค่ะห้าศูนย์สองห้าครั้งที่หนึ่ง ห้าศูนย์สองห้า
ห้าหนึ่งสองเจ็ดนะครับยินดีด้วยนะครับนี่คือ
ห้าศูนย์สองเจ็ดนะคะ
รางวัลทั้งหมดนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางกันมาตลอดทั้งฤดูกาลนี้ครับเดี๋ยวช่วงนี้หลังจากมอบรางวัลในช่วงนี้แล้วครับเดี๋ยวเราจะส่งต่อให้กับพิธีมอบรางวัลนะครับในศึกเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกในฤดูกาลนี้ครับเรียนเชิญพี่เป้เลยครับขอบคุณมากครับ
ตีคนนี่คนเดี๋ยวคนคนเอ้ย ไม่ได้คนละตีได้ วันนี้ได้ชงหลายแก้วเลยนะยาวิน
ไม่ได้ โอ้ย เฮียเรา
เฮ้ย ดีใจไหม มาก็ได้แชมป์เลยอ่ะ ย้ายทีม ทำไมอ่ะ
ในระหว่างนี้นะคะท่านผู้ชมพี่ๆทุกท่านนะคะที่อยู่ด้านหลัง backdrop นะคะ backdrop มอบรางวัลอยากจะให้ move มาด้านข้างหรือว่า ฝั่งตรงข้ามนะคะเพื่อที่จะชมพิธีมอบรางวัลกันค่ะเชิญทุกท่านเลยนะคะ
ครับก็ขอเสียงปรบมือให้กับทุกทีมอีกครั้งนะครับ สุดยอดมากเลยครับการแข่งขันในปีนี้ครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ครับ ก็ได้จบลงแล้วนะครับการแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพ